โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังไปโรงเรียน <laughs> นี่ก็อยู่กับช่อง Mano Minibike อีกแล้วนะครับเพื่อน อยู่กับผมคนเดิมนะครับ นายแอม วันนี้จะไปโรงเรียนครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นเอา R สิบห้า นะครับทุกคน ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เหนื่อยหน่อยนะตอนเช้ามันหนาว วอร์มรถกันก่อนนะ เออ ถอยยากจริงๆติด ที่นอนหมานะทุกคน ก็ไม่รู้ทำไมต้องมาอยู่นอนตรงนี้นะ ยายสวัสดีครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปโรงเรียนกันเลยไป อากาศค่อนข้างหนาวมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเอา R สิบห้า กันดีกว่า
Hey, hey. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. She say, do you?
อ่าเย็น อันนี้รถคนรู้จักนะ บีบแต่ทักทาย หนาวจริงๆครับทุกคน โอ้โหเย็ดเค เลี้ยวตัดหน้าทุกคน อันนี้ก็จะเลี้ยวกัน โอเคทุกคนเดี๋ยว เราไปขับกันเลยดีกว่านะฮะ รถเขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะแบบว่าแฮนด์ไม่เท่ากันสักนิดหนึ่งนะครับทุกคน โอเคป่ะ รถหลังแม่งเยสัตว์ อ่า ขับตามข้างหน้าไม่ทันครับ มีรถบัง อ่าเดี๋ยวซื้อรอพวกมันซื้อหมูปิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคน เออ แล้วเราไปโรงเรียนกันนะครับตอนนี้แล้วก็สายแล้วนะ <laughs> โคตรสายแล้ว ซึ่งเรากะไม่เข้าแถวนะครับทุกคนเพราะว่าเสียเวลาครับทุกคน เสียเวลาเสียเวลา เออ จะมีสาวให้กูไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลย
ต้องมาไวกว่านี้
ไม่นะวัน
เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งสามสิบอะไรมาเนี่ย
วันหลังเรากูไปตั้งแต่เจ็ดโมงเลยถึงโรงเรียนอะเจ็ดโมงเลย
ไป
ไม่หลอกกูเลยแต่ละคน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลยนะ รถมา ไม่เป็นไรเราตามรถเราทันอยู่แล้ว เนี่ยครับสาวสาว สาวใส่หมวกกันน็อกมีมีผมด้วย อ๋อไอ้แค่ฝั่งนู้นมีอ่า อ่ารถแต่งมาเลยนะดูดิโคตรเท่เลย มีสาวอยู่นะทุกคน โอ้สาวสาวสวยผู้สาว เออ ฮะ
จอดนี้นะ
อะไรว่าจะจอดไหน โอ้เย็น ใจเย็นแม่งโรงเรียนนะ ฮะ ก็จอดนี่เลย เออ หำหำแทบแตก โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนกลับบ้านกันดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ากลับเที่ยงหรือว่ากลับตอนไหนนะครับผม โอเคไป
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man, girl.